หลงเหลืออยู่ในช่องปากได้ ฉะนั้นจึงควรบีบใช้เพียงปริมาณที่เหมาะสม เคยไหมที่บีบยาสีฟันบนขนแปรงฟีบและตอนเอาไปที่ปาก ยาสีฟันหล่นตุบลงไปที่อ่างล้างหน้า หากบีบยาสีฟันให้เข้าไปในขนแปรง จะช่วยลดโอกาสไม่ให้ยาสีฟันตกหล่นไปได้ และยาสีฟันที่อยู่ในช่องแปรง จะไปสัมผัสกับผิวฟันและเหงือกได้อย่างทั่วถึง และเพิ่มประสิทธิภาพในการแปรงฟัน อีกอย่างคือ บางคนชอบชุบน้ำเพื่อให้เกิดฟอง สารขัดที่ช่วยทำความสะอาดฟัน หากไปโดนน้ำ จะทำให้ความเข้มข้นลดลง และทำให้ประสิทธิภาพในการแปรงฟันลดลงได้ จึงไม่ควรชุบน้ำเวลาแปรงฟัน หากใช้ยาสีฟันมากเกินไป แม้หลังจากที่บ้วนปากแล้ว ก็ยังอาจมีสารตกค้าง เช่น สารขัดและฟลูออไรด์หลงเหลืออยู่ในช่องปากได้ ฉะนั้นจึงควรบีบใช้เพียงปริมาณที่เหมาะสม เคยไหมที่บีบยาสีฟันบนขนแปรงฟีบและตอนเอาไปที่ปาก ยาสีฟันหล่นตุบลงไปที่อ่างล้างหน้า หากบีบยาสีฟันให้เข้าไปในขนแปรง จะช่วยลดโอกาสไม่ให้ยาสีฟันตกหล่นไปได้ และยาสีฟันที่อยู่ในช่องแปรง จะไปสัมผัสกับผิวฟันและเหงือกได้อย่างทั่วถึง และเพิ่มประสิทธิภาพในการแปรงฟัน อีกอย่างคือ บางคนชอบชุบน้ำเพื่อให้เกิดฟอง สารขัดที่ช่วยทำความสะอาดฟัน หากไปโดนน้ำ จะทำให้ความเข้มข้นลดลง และทำให้ประสิทธิภาพในการแปรงฟันลดลงได้ จึงไม่ควรชุบน้ำเวลาแปรงฟัน